สวัสดีค่ะวันนี้นะคะพาทุกคนมาเที่ยวพระราชวังนะคะแล้วก็มีแขกรับเชิญของเราค่ะ <All o. S 1> สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ alo f y name is Ana from West Dominican s e p u b l i c um, uh, I born inside um um after twenty years old today I'm going to play the game แขกรับเชิญของเรานะคะจะชื่อ <vana> อันนานะคะเป็นคนโดมนะคะเป็นเพื่อนร่วมงานนะคะทำงานบริษัทเดียวกันนะคะเธอพักอยู่แถวพระราชวังนะคะวันนี้ก็เลยเธอก็เลยชวนมาเที่ยวพระราชวังนะคะของที่นี่ เป็นพระราชวังชื่อดังของกรุงเวียนนาแห่งหนึ่งเหมือนกันนะคะเรียกว่าพระราชวังวีไารสีชลสันนะชลสเปเลเดเรค่ะชลสเปเลเดเรถูกไนะคะตรงนี้เป็นโบสถ์นะคะในพระราชวังนะคะแต่ว่า ไม่ได้เปิดทุกวันนะคะ่คะนม้เป็นร้านคาเฟ่น,นะคะของพระราชวังเนาะช่วงนี้ไม่ค่อยมีคนนะคะเป็นช่วงเข้าหน้าหนาวนะคะทุกคนจะเห็นว่าใบไม้เป็นสีเหลืองหมดแล้วค่ะเหมือนหมวกกันหน้าเลยค่ะเธอชอบเต้นค่ะหน้าชอบเต้นแล้วเจอก็เต้นสวยด้วยค่ะคนลาตินนะคะ คนลาตินจะชอบเต้นค่ะนี่คือร้านกาแฟในพระราชวังนเนเเนคอันน้านะคะเพื่อนที่ร่วมงานเขาพักอยู่

ออสเตรีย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 บอกว่าหนาวนะเข้าหน้าหนาวแลช่งนี้หนาวค่ะในอสเตรียนกรุงเวียนาเขตสีนะคยจะไปเสียกันนาเฟียจะไปเสียตอนนี้อยู่กรุงเวียนนานะคะเขตสเป็นพระราชวังชื่อดังของกรุงเวียนนาเขตสี่นะคะส i e ฮส์นอกไมอันนาเน Schloss Belvedere. Schloss Belvedere. Schloss ja. das, ja. das ist der Name von diesem wunderschönen Schloss. Ja. Schloss Belvedere. Ja. Es ist ein bisschen kalt, aber es geht. Es geht. Das Wetter ist wunderschön. Deshalb also, ja? sind wir schön und ja, ja. Auch wenn Wetter nicht schön ist, oder? Ja, wir haben eine gute Stimmung. Ja. Aber jeden Fall, das ist Wasser. <lacht> Jed <lacht> <jeden> Fall, <laughs> das ist Wasser. Nicht zu trinken, nicht zu schauen. Nam, Poker. Nam, Poker. Nam, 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 พระราชวังนะคะเบเียเด่นะคะตั้งอยู่ที่เขตนนะคะขรงเยอรมันเนาะในวันหน้านะคะหน้าเขาพักอยูแถวนี้นะคะวันนี้ก็เลยช่วนมาเป็นแขกต้อเชิญนะคะเชิญสวยงามค่ะพระราชวังเบเบเซียเด่น สวยงามมากเลยอค่ะเป็นยงมังคมเป็นโอคอมเป็นดีไลท์นักินคอมเมทิมุสเซนอ้ปัดดินเองชลสเองเดินชลสเพอเรื่องสปาร์ซีนเดนค่ะจะบอกว่าถ้ามาเที่ยวกรุงเวียนนานะคะต้องมาพระราชวังนี้ได้นะคะซิสตุทัศนนาสอันสตวาสตาที่สกิเนาสซใช่เช่นน้ำพุตรงนี้นะคะก็เป็นน้ำพุแต่ว่าตอนนี้ไม่มีน้ำแล้วนะคะทุกคน แค่น er, sure. ้ำผ yes yeah. yeah. mm. ุข้างบนนะคะ่เมาน้ปินข้างหน้านะคะข้างหน้าประชานเนาะตรงนี้ม่มีดอกไม้เลยนะคะเพราะว่าเข้าเรืองเข้าหน้าหนเาะ่ะ याँ मासा तो क्या तो सियार बुंदा से निकला था नमारा वाइसेन इस लास्ट दूसरे कॉन्ग्रेस मास्मास कप्सी विगल सो हॉविंग मिक बिकॉम में या ओं चार वन चूमेंट अटेंडेंस नोटिस में एक्सीडेंट जूस के फरास के मार बे फाइटिंग गरो अब दस